สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสวนส้มทุกคนนะคะ วันนี้นะคะน้องมาสวนส้มที่อำเภอฝางค่ะ เป็นส้มสายน้ำผึ้งนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีเก็บเกี่ยวไปแล้วบ้าง แล้วก็ยังมีช่วงที่ยังต้องบำรุงลูกอยู่ค่ะ ปัญหาของสวนส้มสวนนี้นะคะ ก็คือ ผลส้มอะค่ะจะด้านแล้วก็แกนค่ะ เปลือกเนี่ยก็จะแข็งเดี๋ยวแกะให้ดูเลย นี่ค่ะ เนื้อจะด้านแบบนี้นะคะ ซึ่งปัญหานี้เนี่ยสามารถจัดการได้ด้วยตัว K คีเลตฉลากสีม่วงของเรานะคะ เป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นธาตุอาหารรองเสริมในรูปของคีเลตค่ะ แล้วก็มีตัวโบรอน ซิลิคอน แล้วก็แคลเซียมเนี่ยเพิ่มเข้าไป ซึ่งจะช่วยเพิ่มน้ำเพิ่มเนื้อเพิ่มน้ำหนักให้ผลส้มนะคะ ส้มก็จะไม่มีปัญหาผลด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็รสชาติก็จะหวานเปลือกบางใสค่ะตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้ตั้งแต่ส้มเนี่ยเป็นผลเล็กจนถึงเก็บเกี่ยวได้เลย แนะนำให้ฉีดทุกๆ เจ็ดถึงสิบห้า วันค่ะ ขวด หนึ่ง ลิตร ผสมน้ำได้ หนึ่งพัน ลิตรค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจซื้อ K คีเลตนะคะ สามารถทักมาได้ทางข้อความเพจมุมสีเขียว หรือว่าโทรเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นให้ในคลิปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ